สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบกับ Nutcharat เรียนภาษาสเปนไปพร้อมๆกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะนุชจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการไปหาหมอในต่างประเทศนะคะ ซึ่งไปหาหมอแบบฉุกเฉินนะคะ เพื่อนๆหลายคนนะคะ อยากจะให้นุชมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะ วันนี้นุชก็จะนำวิธีการไปหาหมอ ขั้นตอนการไปหาหมอ แล้วก็คำศัพท์ต่างๆ เกี่ยวกับการป่วยนะคะ มาให้เพื่อนๆนะคะ เพื่อจะได้นำไปนะคะ ฝึกพูดนะคะ เราจะได้ไม่ต้องตื่นเต้นแล้วก็กังวลเวลาเราไปหาหมอนะคะ หากเพื่อนๆอยากสนับสนุนนะคะ ช่องของเรานะคะ เพื่อนๆสามารถกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้รับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ หากเพื่อนๆมีอะไรจะถามนะคะ ก็สามารถถามเข้ามาได้เลยนะคะ นุชยินดีตอบให้นะคะ เอาละค่ะ เรามาเข้าสู่กันไปหาหมอฉุกเฉินกันเลยค่ะ เข้าในต่างประเทศนะคะนุชจะเล่าเรื่องราวในต่างประเทศของเราเนี่ย เวลาเราจะไปหาหมอนะคะ ถ้าเราเป็นไข้ธรรมดานะคะ เราจะไม่ได้ไปหาหมอเลยนะคะ เราจะต้องโทรนัดก่อนนะคะ เราก็ต้องรอนะคะ แต่ถ้าเราเกิดฉุกเฉินนะคะ เราก็ไปได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปนะคะ เราอย่างหนึ่งอย่างแรกเลยนะคะ เราจะต้องเตรียมนะคะ หากเรามีบัตรสุขภาพนะคะ เราก็เตรียมไปนะคะ ถ้าเราไม่มีบัตรสุขภาพก็ หรือเราจะมีบัตรผู้อาศัย หรือถ้าเราไม่มีบัตรผู้อาศัย เราก็เตรียมพาสปอร์ตของเราไปนะคะพอเราไปถึงแล้วนะคะ หากมีคนยืนรออยู่ เราก็ต้องเข้าคิวนะคะ เข้าคิวเพื่อที่จะไป ประชาสัมพันธ์นะคะ เมื่อถึงคิวของเราแล้วพนักงานเจ้าหน้าที่นะคะเขาก็จะถามเรานะคะ แต่ละคนอาจจะถามแตกต่างกันไปนะคะ ประโยคอาจจะแตกต่างกันไปนะคะ วันนี้นุชยกขึ้นมา 3 ประโยคนะคะคำถาม 3 ประโยคนะคะคำที่1นะคะ
¿Qué le pasa?
นะคะ คำนี้นะคะ แปลว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับคุณเหรอ หรือคุณ เกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ ความหมายนะคะ ประโยคที่2นะคะ
¿Qué tiene?
นะคะ หมายความว่าคุณมีอะไรในที่นี้หมายความว่าคุณมีอะไรผิดปกติในร่างกายของคุณนะคะ ประมาณนี้นะคะ ความหมายประโยคสุดท้ายประโยคที่3นะคะ ¿En qué le puedo ayudar? นะคะ คือ ฉันจะช่วยคุณได้อย่างไรนะคะ นี่คือเจ้าหน้าที่แต่ละคนนะคะ จะพูดแตกต่างกันไปนะคะ ทีนี้เมื่อเขาถามเรามานะคะ เราก็ต้องตอบเข้าไปนะคะ สมมุติว่านุชจะบอกอาการนะคะ ว่านุชเนี่ยไม่สบายมา 4 วันแล้วนะคะ Hace cuatro días que tengo fiebre นะคะ ก็คือ เราอะเป็นไข้มา 4 วันแล้วนะคะ เดี๋ยวประโยคการเจ็บป่วยต่างๆนะคะ นุชจะนำมาไว้ตอนท้ายนะคะ เมื่อเราบอกอาการเขาแล้วนะคะ เขาก็จะบอกเราว่าให้เรานะคะ ไปนั่งรอที่ห้อง นั่งรอเรียกชื่อนะคะ
Espere en la sala de espera, por favor.
นี้เราก็ไปนั่งรอนะคะ เมื่อเรานั่งรอแล้วนะคะ ก็จะเรียกชื่อของเรานะคะ เพื่อให้เราไปตรวจนะคะ ตรวจวัดไข้หรือว่า วัดความดันนะคะ เขาจะเรียกชื่อเรานะคะ สมมตินุชจะยกตัวอย่างชื่อของนุชนะคะ มิส Nutcharat Duangkhem Vaya a cribaje นะคะ ก็คือห้องนี้ที่เราจะไปนะคะ เราก็เดินไปนะคะ ถ้าเราอ่านไม่ออกนะคะ เราก็ถามคน นะคะ คนที่นั่นเขาได้ยินเสียง เขาก็จะบอกได้ยินเสียงบอกว่าให้เราไปที่ไหนนะคะเขาจะบอกเขาจะชี้เราไปตรงนี้นะคะ หรือจะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ออกมาจากประตูแล้วก็มามองหาเรานะคะ เราก็จะรู้ว่าเราต้องไปห้องนั้นนะคะ เขาก็จะถามเราเหมือนเดิมค่ะ พอเราออกมาจากห้องตรวจนะคะ เขาก็จะบอกว่าให้เรานะคะ ไปนั่งรอที่เดิมนะคะ
Espere en la sala de espera, por favor.
นี่เราก็นั่งรอนะคะ เพื่อเป็นการเรียกชื่ออีกครั้งที่สองว่าเราจะไปห้องไหนนะคะ ชื่อเราแล้วนะคะ ก็จะพูดว่าชลัดดวงเข็ม Siga la línea roja ก็คือนะคะให้นุชรัตน์เนี่ยนะคะ เดินไปตามเส้นสีแดง แล้วก็จะมีคุณหมอยืนรออยู่ข้างหน้านะคะ ข้างหน้าประตูนะคะ ยืนรออยู่ตรงนั้นนะคะ เมื่อเราเข้าไปหาคุณหมอนะ คุณหมอก็จะถามเราอีกแล้วค่ะเขามีข้อมูลและแต่ว่าเขาอยากจะพูดคุยกับเรานะคะ ว่าเราเป็นอะไร แล้วก็พูดคุยตามที่เราอยากจะคุยกับคุณหมอเลย ทีนี้พอเราหาหมอเสร็จนะคะ คุณหมอก็จะบอกให้เรานะคะ ไปรอ รับนะคะ ข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับว่าเราเป็นอะไร แล้วก็ให้เราไปซื้อยานะคะ เป็นใบสั่งยากับ ประชาสัมพันธ์ครั้งแรกที่เราเข้ามานะคะ คุณหมอก็จะพูดว่าแบบนี้นะคะ Vaya a recoger el informe a ventanilla นะคะ ก็คือให้เรานะคะไปรับนะคะข้อมูล จาก ที่มันเป็นช่องมีหน้าต่างนะคะ เหมือนประชาสัมพันธ์ครั้งแรกของเรานะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ เราก็ไปยืนรอรับนะคะ เราก็บอกชื่อเขา ชื่อนุชรัตน์แล้วเขาก็จะให้ข้อมูลออกมานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปซื้อยานะคะ มันจะมีใบสั่งยานะคะ เราก็ยื่นใบสั่งยาให้หมอ ให้ทางร้านขายยานะคะ เตรียมบัตรสุขภาพหรือว่าเอกสารของตัวเองไปด้วยนะคะ เรายื่นไปนะคะ ราคาที่เราจะซื้อมันจะถูกกว่า ยาบางอย่างเราไม่สามารถซื้อเองได้ เราต้องให้คุณหมอสั่งมานะคะ เป็นอันว่าจบการไปหาหมอนะคะ หลังจากนี้นะคะ นุชจะให้ประโยคเกี่ยวกับการเจ็บป่วยไว้ให้เพื่อนๆนะคะ ไปฝึกพูดนะคะ ว่าเราป่วยเป็นอะไร เจ็บท้องปวดท้องท้องเสีย หรือเป็นไอเป็นหวัดจะลงท้ายไว้ให้ด้วยนะคะค่ะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ
Estoy resfriado ผู้ชาย Estoy resfriada ผู้หญิง ฉันเป็นหวัด Estoy mareado ผู้ชาย Estoy mareada ผู้หญิง ฉันรู้สึกเวียนหัว Soy alérgico a แพ้อะไรก็ใส่เข้าไปข้างหลัง a ได้เลยนะคะ ฉันแพ้ Me siento mal ฉันรู้สึกไม่สบาย No me siento bien ฉันรู้สึกไม่ค่อยดี He vomitado ฉันอาเจียน Tengo fiebre ฉันมีไข้ Tengo tos ฉันมีไอ Tengo diarrea ฉันท้องร่วง Me duele ฉันเจ็บ Me duele los oídos ฉันเจ็บที่หู Me duele la cabeza ฉันปวดหัว Me duele la garganta ฉันเจ็บคอ Me duele el diente ฉันปวดฟัน Me duele el estómago ฉันปวดท้อง Me duele la espalda ฉันปวดหลัง เป็นไงคะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆนำไปฝึกนะคะ ท่องจำนะคะ จะได้ใช้เวลายามเราไปหาหมอเวลาเราจำเป็นนะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มันยาวเกินไปนะคะ นุชจะให้คลิปนี้นะคะ อาการเจ็บป่วยนะคะ นุชจะเพิ่มลงไปในคลิปใหม่ให้อีกด้วยนะคะ เป็น เพื่อเพื่อนๆคนไหนไม่มีเวลาจะได้อ่านได้แบบ สบายๆ นี้นุชก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย Adios.